เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาอยู่กับช่อง Tomนิต เหมือนเดิมนะครับผมนะ มา เมื่อนี้เราก็จะไม่
หนูไปเอาโต๊ะตรงนั้นมา
การ ทำบุญนะครับผมนะ
ตรงนี้ลูกเดินทางนี้
ทำบุญไปแล้วเหลือทำทาน
ตรงนี้
เบิ่งครับ
นั่นเออเห็นไหมโต๊ะ
มันมืดในเด้อครับพี่น้องเด้อ มาดูว่ามุมไหนมันสว่างเด้อ อันนี้กำลัง แพ็คของอยู่ครับ ไปทำบุญให้
นั่งลงตรงนี้
ทำท่านให้บริจาคให้กับนี่แหละครับ แต่ละแต่บ้านละหลังละหลังให้ ให้บ้านละหลังเนาะชุดหนึ่งก็จะมีเดี๋ยวมาดูกันครับผมนะ เอา นี่ครับผม คุณแม่มีอะไรบ้าง ไหนบอกสิ
มีข้าวสารห้าโล มาม่าสามห่อปลากระป๋องสอง น้ำมันพืชขวดหนึ่งจ้า
อ่าเร็วนะนี่เหล่าเนี้ย มีทั้งหมดกี่ชุดคิดว่า
ฮะ
กี่
กันเอามี
หมู่บ้านเฮานี่
โอ้
หลังคาเรือนประมาณยี่สิบกว่า
มี มีสิบห้าชุด
ยี่สิบห้าชุดครับ มีข้าวห้าโลนี่ครับผมนะ ข้าวหอมมะลิ ข้าวสกลหอมมะลิครับผมห้าโล มีน้ำมันพืช
มายายเพนช่วยหน่อย ข้าวให้หน่อย
มีปลากระป๋อง มีมาม่านะครับผมนะ เอาที่เฮาพอไหวเนาะ เรียกว่าน้ำใจช่วงโควิดกันละกันครับทำทานให้เฉพาะ
อันนี้หันเอา
ให้เฉพาะบ้านไส้ย่อยนะครับผมนะเฮาบ่มีทุนหลาย ไปแจกหลายหมู่บ้านเนาะเฮาก็เอาหมู่บ้านตัวเองไว้ก่อนละครับผมเนาะ ทุกได้ทุกหลังนะครับผม ช่วยเหลือโควิดกันละกันเนาะทำทาน ทำบุญมาแล้วก็ทำทานสำหรับคนที่ทำบุญ ส่งยอดเงินเข้ามาทำบุญร่วมกันก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม แล้วก็ขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆดูฮานอยกันต่อไปครับ อันนี้คุณแม่เขากำลังพับแพ็คแพ็คของอยู่ด้วยครับผม ก็อย่างที่เห็นครับเขาหาโลก็สามารถ
กินหนมไม่ได้ แม่หนูไม่ได้เอาตังค์ไว้ให้
สามารถลดต้นทุนไปได้เยอะอยู่เนาะ
แล้วเขาก็มาแล้ว
น้ำมันหมู ปลากระป๋องทั่วไปนะครับผม นี่ครับผมนะเราก็เตรียมเขามาเตรียมน้ำมันหมูเตรียมของมาแพ็คนะครับ เราก็บ่ต้องมาลำบากมาเอาครับผมนะเดี๋ยวไปส่งถึงที่เลยครับถึงบ้านครับผม
นั่งลงเฉยๆ
นี่แหละครับ
เห็นบอลน้องนั่ง
สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวเจอกัน ใน ใน ฮานอยด้วยครับผม
เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต พารวยนะ มา เจอกันอีกคือเก่าครับ อันนี้มันกล่องมันขากล่องมันต่ำครับผมนะ เขาก็เลยต้องยองย่อลงก่อยหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าไปลืมขากล่องไว้ข้างล่างครับผมนะ ก็เลยบ่ได้ลงไปเอาครับตัวนี้มันต่ำมันมองก็ต้องจังซี่ครับโอ้ มา วันนี้เราได้ไปทำบุญมาด้วยนะครับที่เราลงคลิปไว้ให้ดูไปทำบุญถวาย เขาเรียกว่าอะไรแจกข้าวสารอาหารแห้งเฉพาะในหมู่บ้านเฮานี่แหละครับผมนะมีแค่บ่กี่หลังคาเรือน ก็ตามนั่นแหละครับผมมา บ่อยากเว้าหลายยายห่างหาน้อยครับประจำ ล่าหุ้นก่อนนะครับผมนะล่าหุ้นประจำงวดวันที่เจ็ด พรุ่งนี้ครับวันอังคารล่าหุ้น รูดสองตัวสองกับสี่ครับ รูดสองตัวสองกับสี่ ชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่าง มันจะจามครับ สองกับสี่ ผลห้าน้อยเฮากับเขาอยู่เด้อครับผมนะห้าน้อยเฮากับเขาอยู่ครับ เขาห้าน้อยสุดท้ายเนาะตัวสายเจาะสายรูด มาครับฮานอยประจำงวดวันอังคารครับ ศูนย์สามอะไรครับ สายรูดสายวิ่ง ฟันธงไปที่ศูนย์ครับรูดศูนย์วิ่งศูนย์ นะ คิดว่าศูนย์มันต้องมาแล้วล่ะครับผม รูดศูนย์วิ่งศูนย์ครับตัวเน้นครับตัวแดง ศูนย์สาม ศูนย์หก ตัวเน้นครับศูนย์สามศูนย์หกอย่าบอกมาศูนย์เก่าเด้อศูนย์หกนี่เนาะ เล่าห้องพวกเขาเด้อต้องขอโทษขออภัยบอกแล้วว่าถ้าเขาห้าน้อยเราก็ต้องไปต่อเล่าครับ ศูนย์จับคู่ครับศูนย์สอง ศูนย์สี่ ลูดศูนย์วิ่งศูนย์ ฟันธงไปที่ศูนย์ กว่าจะมาได้ฮานอยเกือบตายครับ ไปวี่พี่พุ่นละครับสี่เจ็ดเนาะโอเคเข่าอยู่เด้อบ่ได้ฟังผลบ่ได้เว้าถึงผลฮานอยกะโอเคครับผมว่ายังเข่าอยู่ มา ไปต่อครับตัวกันครับไปต่อครับตัวเด่น ตัวเด่นอีกสองตัวตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง ตัวเด่นมีศูนย์กับสาม สามจับคู่ครับ สามสอง สามสี่ สามหกครับ โอเคเนาะ สำหรับแนวทางครับ แนวทางเลือกนะจัดไปมักกะจัดโลดครับบ่มักกะเลื่อนผ่าน ไปต่อครับผม ตกกันครับ สี่สอง สี่หก สองหกครับโอเค สายลูดสายวิ่ง ก็จัดไปครับผู้ใดสายเจาะก็มีเพียงสิบตัวเนาะ ตัวกันก็สี่สองสี่หก สองหก ตัวกันเด้อ มักสายเจาะสายวิ่งสายลูดก็จัดไปครับเป็นเพียงแนวทางนะครับผมนะ มันก็มันก็หลุดบ้างเข้าบ้างเป็นธรรมดาเนาะ หลังจากที่เรากลับมาลง ให้คนที่ยังมักกันแล้วก็ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่าน มันก็ยังมาอยู่นะยังบ่หลุดนะตั้งตั้งแต่เรากลับมาลงเนาะ มันก็ต้องมีหลุดมีเข่าเด้อ มาครับจับสามตัวครับ จับสามตัว สี่ศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม หกศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม เอาไหมครับสุดตัวสุดท้ายเก้าศูนย์หกเนาะ สี่ศูนย์สามห้าศูนย์สามหกศูนย์สามเก้าศูนย์หก โอเคครับโอเคครับผมนะ สำหรับค่ำคืนนี้ ก็อย่าลืมให้กำลังใจส่งกำลังใจมานำเด้อครับผมนะ ฝากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมอันนี้ย่อแบบสุดๆแล้วเด้อพี่น้องเลย มันกล่องมัน ต่ำครับอันนี้มันเอาขาขึ้นบ่ได้แล้วครับ ก็ย่อสุดๆแล้วเฮาก็ มาแล้วจะก็จากลากันไปครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับผม